สวัสดีค่ะนักศึกษา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้อาจารย์ไม่สบายนะคะ เดี๋ยววันนี้อาจารย์จะให้ทำเป็นงานกลุ่มนะคะ จะให้หาข้อมูลกับทุนมนุษย์นะคะ เดี๋ยวนักศึกษาแบ่งกลุ่มกันเองนะคะ
ได้ค่ะ
ได้ครับ
เดี๋ยวอาจารย์ไปแล้วนะคะ ไปพักผ่อนก่อนไม่สบายค่ะตอนนี้หายไวนะคะ
ค่ะหายไวๆนะคะอาจารย์ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวอาจารย์เขาให้ทุนละมุดมาใช่ไหม เดี๋ยวเองก็ไปแบ่งตามหัวข้อเอาเข้าใจปะ
เข้าใจได้
เออ เดี๋ยวเองไปทำข้อหนึ่งนี้ทำข้อหนึ่งแล้วเองก็ทำข้อหนึ่ง แต่เดี๋ยวของพี่การน่ะ ทำอันนี้ นี่ ทำนี้นี้นะโอเคปะ
โอเคครับ
ครับผม
เนี่ยมึงกูเห็นหลายรอบแล้วพึกอะทำไมต้องเอาแต่เด็กใหม่แล้วพวกเราล่ะเราก็กลุ่มเดียวกันไหม
เออจริงประสานงานให้แต่เด็กใหม่นั่นแหละคิดว่าเราทำกันได้มากมั้ง
อุ้ยอย่าไปคิดมากเขาเด็กใหม่ก็ต้องดูแลหน่อย
แต่มันก็เกินไปอ่ะ
แต่ว่าที่พูดมาก็จริงแต่ที่พูดมาก็จริงเนี่ยนิสัยแบบเนี้ยตลอดเลย
พวกมึงช่างมันเถอะ
เห็นเด็กใหม่อะเออ
ไปกินข้าวกันดีกว่าปล่อยมัน
ป้าหิวเออป้าเรื่องเขาเหอะแล้วแต่
เออ ไม่ต้องสนใจ
งานที่เขาแบ่งเสร็จกันแล้วหรือยัง
มึงแบ่งอ่ะแล้วมึงได้บอกรายละเอียดเปล่าแล้วใครจะไปทำได้อ่ะ
ก็เห็นทุกงานก็ทำกันได้เนี่ย
เอ้าก็ในเมื่อมันเป็นงานกลุ่มก็ต้องช่วยกันคิดปะ
ก็ไม่รู้แหละยังไงก็ทำมาให้เสร็จเลยก็แล้วกัน
เออสองมาตรฐานเนาะ
อะไรกันไม่รู้
เออแล้วแต่เหอะ
แล้วแต่อะ
มึงอย่านั่งก้มกันดิมึงก็ต้องคุยกันดีแบบโวยวายอ่ะไอ้เหี้ย เออมึงอะแม่ง
อะไรอ่ะ เออมึงกับแม่ง
ทุกรอบเลย
ช่างหัวมัน
ทุกรอบ
ไอ้เหี้ย
เอาเลยเอาเลยปะ
เพิ่ม พี่เห็นเราทะเลาะกันเมื่อกี้อะเป็นเพราะพวกพี่หรือเปล่า
ว่าไงพี่ เฮ้ยไม่ใช่หรอกพี่เข้าใจกันผิดแหละมันคงเป็นเรื่องที่แบบเข้าใจกันผิดแหละไม่มีอะไรหรอกพี่อย่าคิดมากเลย อืม
โอเค
โอเคครับผม
มีอะไรกันหรือเปล่าเห็นไม่ค่อยคุยกันเลยตั้งแต่เราเข้ามามีปัญหาอะไรหรือเปล่า
ก็มีนิดหน่อยเพิ่งสนใจแต่พวกเธอเราก็เลยนอยๆกัน
เราขอโทษละกันที่ทำให้เข้าใจผิดอ่ะก็เขาเห็นว่าเพื่อนใหม่อ่ะไม่ค่อยรู้งานก็เลยอยากจะช่วยแค่นั้นเอง
อืมงั้นก็ได้ไหนๆก็ปรับความเข้าใจกันหมดแล้วก็ไปฉลองปิดเล่มรายงานไปกินหมูกระทะกันไหม ชวนเพื่อนใหม่ไปด้วยก็ได้
อืมก็ดีเหมือนกันนะไปดิหิวเลยปะ
ไป ไปไปไป จบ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 
จบสักที